บางคนอาจจะสงสัยว่าเราทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก่อนนะคะ ฟันรูดจะนับยากนิดนึงนะคะ ไม่บางจุดนี่ไม่เหลือฟันให้เรานับค่ะ ต้องดูดีๆค่ะ แล้วก็ตัวอย่างชิ้นงานเป็นทองเหลืองค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน ไว้พบกัน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอัปเดตหน่อยค่ะ บางทีบางคนอาจจะสงสัยว่าเราทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ อันนี้ชิ้นงานนี้เขาเรียกเฟืองเดยหมู ลูกค้ากลึงมาเป็นเหล็กเหนียวนะเจ้า อันนี้เป็นงานชิ้นเล็กค่ะ อันนี้เขาเรียกฟันเฟือง เฟืองเดยหมูค่ะ ตัวอย่างเป็นทองเหลือง ตัวอย่างเป็นทองเหลือง ซี่ฟันค่อนข้างละเอียด เดี๋ยวจดไว้ก่อน เดี๋ยวลืม 100 ฟัน เดี๋ยวก็ต้องนับอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้ลูกค้ากลึงขึ้นรูปมาให้เราตัดฟัน แล้วก็จะนับซี่ฟันไปเรื่อยๆค่ะ ซี่ฟันละเอียดมากเลย ใช้สายตาเพ่งเล็งมากเลยค่ะ แล้วก็จะนับซี่ฟันไปเรื่อยๆค่ะ ซี่ฟันละเอียดมากเลย ใช้สายตาเพ่งเล็งมากเลยค่ะ เราเป็นเสมียนค่ะ ทำงานอยู่บริษัทรับตัดฟันเฟืองค่ะ ฟันเฟืองเครื่องจักรกลทุกชนิดเลยนะคะ ใหม่นะคะ มีฟันเฟืองให้ทำติดต่อบริษัทสยามเกียร์ลิ่งได้นะคะ ทุกคน ฟันเฟืองนะคะทุกคน บริษัทมี3สาขานะคะ ตอนนี้นับฟันเฟืองนับไปเรื่อยๆค่ะ ขออนุญาตนับฟันเฟือง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอัปเดตหน่อยค่ะ บางทีบางคนอาจจะสงสัยว่าเราทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอัปเดตหน่อยค่ะ บางทีบางคนอาจจะสงสัยว่าเราทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ นับไปเรื่อยๆ นับจนครบเลยนะคะ แล้วก็จะนับซี่ฟันไปเรื่อยๆค่ะ ซี่ฟันละเอียดมากเลย ใช้สายตาเพ่งเล็งมากเลยค่ะ ละเอียดนะคะ ใช้สายตาอีกแล้วค่ะ มาช่วยนับฟันหน่อยค่ะ อันนี้เราก็นับซี่ฟันนะคะ นับประมาณ2รอบนะคะ เพื่อความชัวร์งานความโตความหนา แล้วก็จำนวนฟันด้วยค่ะ แล้วก็นับไปเรื่อยๆ นับจนครบเลยนะคะ บริษัทสยามเกียริ่งรับตัดฟันเฟืองเครื่องจักรกลทุกชนิดเลยนะคะทำได้สูงสุดถึง 4 เมตรเลยนะคะ เราเป็นผู้ชำนาญการด้านบริษัทเราทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับฟันเฟืองนะคะ ขอแค่มีตัวอย่างชิ้นงานมีแบบมาให้เราดูนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่บริษัทสยาม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอัปเดตหน่อยค่ะ บางทีบางคนอาจจะสงสัยว่าเราทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ บริษัทสยามเกียริ่งรับตัดฟันเฟืองเครื่องจักรกลทุกชนิดเลยนะคะทำได้สูงสุดถึง 4 เมตรเลยนะคะ เราเป็นผู้ชำนาญการด้านบริษัทเราทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับฟันเฟืองนะคะ ขอแค่มีตัวอย่างชิ้นงานมีแบบมาให้เราดูนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่บริษัทสยามเกียริ่งค่ะ วันนี้มาอัปเดตลูกค้าเอางานมาทำค่ะ เราเป็นเสมียนแล้วก็มีหน้าที่ออกใบรับงานให้ลูกค้านะคะ วัดความโตชิ้นงานเสมียนก็ต้องออกใบรับงานให้ลูกค้าค่ะ วัดความโตความหนาชิ้นงาน เสร็จแล้วก็นับจำนวนซี่ฟันค่ะ เพื่อระบุในใบรับงานนะคะ บริษัทสยามเกียริ่งรับตัดฟันเฟืองเครื่องจักรกลทุกชนิดเลยนะคะทำได้สูงสุดถึง 4 เมตรเลยนะคะ เราเป็นผู้ชำนาญการด้านใหม่นะคะ มีฟันเฟืองให้ทำติดต่อบริษัทสยามเกียริ่งได้นะคะ ทุกคน เสมียนก็ต้องออกใบรับงานให้ลูกค้าค่ะ วัดความโตความหนาชิ้นงาน เสร็จแล้วก็นับจำนวนซี่ฟันค่ะ เพื่อระบุในใบรับงานนะคะ แล้วก็จะนับซี่ฟันไปเรื่อยๆค่ะ ซี่ฟันละเอียดมากเลย ใช้สายตาเพ่งเล็งมากเลยค่ะ เราเป็นเสมียนค่ะ ทำงานอยู่บริษัทรับตัดฟันเฟืองค่ะ ฟันเฟืองเครื่องจักรกลทุกชนิดเลยนะคะ บริษัทสยามเกียริ่งรับตัดฟันเฟืองเครื่องจักรกลทุกชนิดเลยนะคะทำได้สูงสุดถึง 4 เมตรเลยนะคะ เราเป็นผู้ชำนาญการด้านเสมียนก็ต้องออกใบรับงานให้ลูกค้าค่ะ วัดความโตความหนาชิ้นงาน เสร็จแล้วก็นับจำนวนซี่ฟันค่ะ เพื่อระบุในใบรับงานนะคะ ก่อนนะคะ ฟันรูดจะนับยากนิดนึงนะคะ ไม่บางจุดนี่ไม่เหลือฟันให้เรานับค่ะ ต้องดูดีๆค่ะ เป็นฟันเฟืองนะคะทุกคน บริษัทมี 3 สาขานะคะ ตอนนี้นับฟันเฟืองนับไปเรื่อยๆค่ะ ขออนุญาตนับฟันเฟืองก็จะมีหลายแผนกนะคะ ของเรานี่อยู่ในขั้นตอนออกใบรับงานค่ะ นับเสร็จแล้วค่ะ ได้ 100 ฟันค่ะ ตัวนี้ชิ้นงานเนี้ย รับงานเสร็จแล้วก็ส่งต่อแผนกต่อไปค่ะ ละเอียดนะคะ ใช้สายตาอีกแล้วค่ะ มาช่วยนับฟันหน่อยค่ะ อันนี้เราก็นับซี่ฟันนะคะ นับประมาณ2รอบนะคะ เพื่อความชัวร์ เราเป็นเสมียนค่ะ ทำงานอยู่บริษัทรับตัดฟันเฟืองค่ะ ฟันเฟืองเครื่องจักรกลทุกชนิดเลยนะคะ ให้อย่างเดียวค่ะ ของเราก็จะมีแบบกลึงสั่งทำด้วยสำเร็จด้วย แล้วก็ลูกค้ากลึงให้เราตัดฟันเฟืองให้ก็มีค่ะ ใหม่นะคะ มีฟันเฟืองให้ทำติดต่อบริษัทสยามเกียร์ลิ่งได้นะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอัปเดตหน่อยค่ะ บางทีบางคนอาจจะสงสัยว่าเราทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ อันนี้ชิ้นงานนี้เขาเรียกเฟืองเดือยหมู ลูกค้ากลึงมาเป็นเหล็กเหนียวนะ อันนี้ชิ้นงานนี้เขาเรียกเฟืองเดือยหมู ลูกค้ากลึงมาเป็นเหล็กเหนียวนะ เดี๋ยวจดไว้ก่อน เดี๋ยวลืม 100 ฟัน เดี๋ยวก็ต้องนับอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้ลูกค้ากลึงขึ้นรูปมาให้เราตัดฟัน บริษัทเราทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับฟันเฟืองนะคะ ขอแค่มีตัวอย่างชิ้นงานมีแบบมาให้เราดูนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่บริษัทสยาม แล้วก็จะนับซี่ฟันไปเรื่อยๆค่ะ ซี่ฟันละเอียดมากเลย ใช้สายตาเพ่งเล็งมากเลยค่ะ เป็นเสมียนก็ต้องออกมารับงานให้ลูกค้าค่ะ วัดความโตความหนาชิ้นงาน เสร็จแล้วก็นับจำนวนซี่ฟันค่ะ เพื่อระบุในใบรับงานนะคะ บริษัทสยามเกียร์ลิ่งรับตัดฟันเฟืองเครื่องจักรกลทุกชนิดเลยนะคะทำได้สูงสุดถึง 4 เมตรเลยนะคะ เราเป็นผู้ชำนาญการด้านบริษัทเราทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับฟันเฟืองนะคะ ขอแค่มีตัวอย่างชิ้นงานมีแบบมาให้เราดูนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่บริษัทสยามเสมียนก็ต้องออกมารับงานให้ลูกค้าค่ะ วัดความโตความหนาชิ้นงาน เสร็จแล้วก็นับจำนวนซี่ฟันค่ะ เพื่อระบุในใบรับงานนะคะ งานความโตความหนาแล้วก็จำนวนฟันด้วยค่ะ แล้วก็นับฟันเฟืองขออนุญาตนับฟันเฟืองก่อนนะคะ บริษัทสยามเกียร์ลิ่งรับตัดฟันเฟืองเครื่องจักรกลทุกชนิดเลยนะคะทำได้สูงสุดถึง 4 เมตรเลยนะคะ เราเป็นผู้ชำนาญการด้านให้อย่างเดียวค่ะ ของเราก็จะมีแบบกลึงสั่งทำด้วยสำเร็จด้วย แล้วก็ลูกค้ากลึงให้เราตัดฟันเฟืองให้ก็มีค่ะ เจ้าอันนี้เป็นงานชิ้นเล็กค่ะ อันนี้เขาเรียกฟันเฟืองเฟืองเดยหมูค่ะ ตัวอย่างเป็นทองเหลือง ตัวอย่างเป็นทองเหลืองซี่ฟันค่อนข้างละเอียดอันนี้ชิ้นงานนี้เขาเรียกเฟืองเดือยหมู ลูกค้ากลึงมาเป็นเหล็กเหนียวนะคะความโตความหนาแล้วก็จำนวนฟันด้วยค่ะ แล้วก็ตัวอย่างชิ้นงานเป็นทองเหลืองค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน ไว้พบกัน รับงานเสร็จแล้วก็ส่งต่อแผนกต่อไปค่ะ ก็จะมีหลายแผนกนะคะ ของเรานี่อยู่ในขั้นตอนออกใบรับงานค่ะ นับเสร็จแล้วค่ะ ได้ 100 ฟันค่ะ ตัวนี้ชิ้นงานเนี้ย เราเป็นเสมียนค่ะ ทำงานอยู่บริษัทรับตัดฟันเฟืองค่ะ ฟันเฟืองเครื่องจักรกลทุกชนิดเลยนะคะ อันนี้เป็นงานชิ้นเล็กค่ะ อันนี้เขาเรียกฟันเฟือง เฟืองเดือยหมูค่ะ ตัวอย่างเป็นทองเหลือง ตัวอย่างเป็นทองเหลือง ซี่ฟันค่อนข้างละเอียด ความโตความหนา แล้วก็จำนวนฟันด้วยค่ะ แล้วก็นับฟันเฟือง ขออนุญาตนับฟันเฟืองก่อนนะคะ บริษัทเราทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับฟันเฟืองนะคะ ขอแค่มีตัวอย่างชิ้นงานมีแบบมาให้เราดูนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่บริษัทสยาม รับงานเสร็จแล้วก็ส่งต่อแผนกต่อไปค่ะ ละเอียดนะคะ ใช้สายตาอีกแล้วค่ะ มาช่วยนับฟันหน่อยค่ะ อันนี้เราก็นับซี่ฟันนะคะ นับประมาณ 2 รอบนะคะ เพื่อความชัวร์อันนี้เป็นงานชิ้นเล็กค่ะ